ดันอยู่ซะงั้น กำลังหลับอยู่ด้วย ถึงแม้เธอจะเป็นคนที่หักอกเราก็เถอะ แต่เราก็ยังรู้สึกหลงใหลในตัวเธออยู่ดี ดูนิ่งอย่างกับภาพวาดเลยนะ เอาละหนังสือนี่เอาไว้ตรงไหนดีนะ
อืม
นึกว่าอะไร กลีบดอกหล่นใส่นี่เอง ฮ่า ให้ตายสิ คนกำลังหลับอยู่แท้ๆ แย่ละ เมื่อกี้ฉันเอาหน้าเข้าไปใกล้ก็จริง แต่ก็ไม่ได้คิดจะทำอะไรไม่ดีจริงๆนะ ว่าแต่ความรู้สึกผิดนี่มันอะไรกัน
อย่าบอกนะว่าเมื่อกี้ แตะต้องตัวฉันไปแล้ว
เปล่านะ เมื่อกี้กลีบดอกไม้มัน
น่าขยะแขยง
เดะ เดี๋ยวก่อน
ปะ ปะ ปล่อยนะ
นี่เราถูกปฏิเสธถึงขนาดนี้เลยเหรอ หรือว่าเราจะทำอะไรลงไปโดยที่ไม่ทันรู้ตัว ถ้าฉันทำอะไรให้เธอไม่พอใจ ทั้งก่อนหน้านี้รวมถึงเมื่อกี้ ก็ขอโทษด้วย
ขอประทานโทษ ว่าแต่คุณเป็นใครไม่ทราบ
ฮะ ให้มาน้อยๆหน่อย ฉันนั่งอยู่ตรงนั้นตลอดเลยนะ เมื่อเช้าฉันก็เพิ่งจะ
เอ้ย
แววตาแบบนั้นเรารู้จักดี สุดท้าย เธอก็ไม่ต่างอะไรจากคนพวกนั้น ขอโทษแล้วกันที่รบกวน ไปละ
ต้องเช็ดมือ เอ๊ะ นี่มัน
หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นเราก็จำไม่ได้แล้ว รู้แต่เพียงว่าเราโดดคาบเรียนช่วงบ่ายทั้งหมด จากนั้นก็วิ่งอย่างบ้าคลั่งท่ามกลางสายฝน ก็รู้แต่แรกอยู่แล้ว ว่ามันคงเป็นความหวังที่เลือนลาง ถึงอย่างนั้นเราก็ไม่ตัดใจง่ายๆ แต่
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง เพราะงั้นนายถึงได้เดินผ่าสายฝนมาสินะ อืม รสชาติของวัยรุ่น น้องชายของฉันเนี่ยช่างไร้เดียงสาจริงเชียว ฉันเองก็เคยผ่านช่วงเวลานั้นมาเหมือนกัน
อย่าพูดเหมือนกับว่าเป็นเรื่องล้อเล่นได้ป่ะ
ขอโทษขอโทษ เอานี่ กาแฟ แล้ว สรุปก็คือ นายคิดเองเออเองว่าเด็กคนนั้นไม่ใช่พวกที่ตัดสินคนอื่นจากภายนอก จากนั้นก็ดันทุรังผลักดันความรู้สึกนั้นจนเกิดเป็นความรักขึ้นมา สุดท้ายก็ระเบิดตัวเองแล้วกลับมาที่นี่ แล้ว เป็นยังไงบ้างล่ะรสชาติของการถูกหักอก
มันขมขื่นจริงๆเลยล่ะ ถ้าฉันไม่มีแววตาแบบนี้ซะตั้งแต่แรก เรื่องมันก็คงไม่เป็นแบบนี้
หืม ถ้าหากมันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ล่ะ นายอยากจะเปลี่ยนมันหรือไง
อยากสิ แต่ถ้าทำได้จริงละก็ คงไม่ต้องลำบากแบบนี้แล้วล่ะ
นั่นสินะ
ฮ่า พอใจเย็นลงแล้ว ก็รู้สึกง่วงขึ้นมาเลย อืม ขอยืมเก้าอี้แป๊บนึงนะ
หืม เอาสิ นอนพักได้ตามสบายเลย
อืม อ่า อ่ะ ป่านนี้แล้วเหรอเนี่ย เอาล่ะ กลับบ้านดีกว่า หืม เดี๋ยวนะ ทำไม ชุดมันดู หิวหิว นะ นี่มันอะไรกันเนี่ย
อ้าว ตื่นแล้วเหรอเคจัง แหมแหม โห น่ารักจริงๆเลยนะเนี่ย สมกับเป็นพลังเมคอัพของฉัน
นะ นี่มันอะไรกัน
เอ๊ะ ก็ทำให้ตาติดตีของนายดูใหญ่ขึ้นโดยใช้ลายเรียวยาวสองอันที่ขอบตาด้านนอก ส่วนขอบตาด้านในก็ใช้ไลท์แบบบางที่สุด
เดี๋ยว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  ไม่ได้ถามเรื่องเทคนิคเลยนะ
อ๋อ แล้วก็ที่เคจังหลับไม่ตื่นน่ะ เป็นเพราะฉันใส่ยานอนหลับลงไปในกาแฟเองแหละ <laughs>
ไงพูดเรื่องแบบนั้นได้หน้าตาเฉยเลยล่ะ
ไหนบอกว่าอยากจะเปลี่ยนตัวเองไม่ใช่หรอ ฉันรู้มาตั้งนานแล้วว่าถ้าได้รับการเจียระไนดีๆ เคจังก็สามารถเปล่งประกายได้ แล้วก็ไม่นึกเลยว่าจะเปล่งประกายได้ขนาดนี้ เอ้า วันนี้ปิดร้านแล้ว กลับบ้านไปซะ
จะ จะให้กลับไปทั้งแบบนี้เนี่ยนะ
ไม่เป็นไรหรอกนะ เคจังสวยน่ารักออกขนาดนี้ เพราะงั้นก็ไปเดินบนถนนทั้งๆแบบนั้นนั่นแหละ รับประกันเลยว่านายต้องมองเห็นโลกที่แตกต่างไปจากเดิมอย่างแน่นอน